สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในหลายที่ทำงาน เรื่องของใบลาออกที่นายจ้างให้ลูกจ้างเขียนไว้ล่วงหน้า นายจ้างบางคนคิดว่าไม่เป็นไรแค่เขียนไว้เฉยๆเป็นหลักประกันเผื่อวันหนึ่งจะได้ใช้ แต่รู้ไหมครับว่าใบลาออกแบบนี้ใช้บังคับไม่ได้ในคดีแรงงาน ในกิจการขนาดเล็กนายจ้างมักตั้งเงื่อนไขว่า ก่อนเริ่มงานต้องเขียนใบลาออกไว้ให้ก่อน ในใบลาออกนั้นจะมีข้อความว่าขอลาออกด้วยเหตุผลส่วนตัว แต่ยังไม่ใส่วันที่ลาออกไว้ พอวันหนึ่งนายจ้างไม่พอใจลูกจ้าง หรือเห็นว่าทำงานไม่เข้าตา ก็แค่หยิบใบลาออกนั้นมาลงวันที่แล้วบอกว่า คุณลาออกแล้วนะ คำถามคือ แบบนี้นายจ้างทำได้ไหม สามารถใช้ใบลาออกที่ลูกจ้างเขียนไว้ล่วงหน้า มาบอกเลิกสัญญาได้เลยหรือเปล่า โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า และไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยใดๆทั้งสิ้น ถ้ามองผิวเผินหลายคนอาจคิดว่า ลูกจ้างเขียนเองเซ็นชื่อเองก็ต้องยอมรับสิ แต่นี่แหละครับคือจุดที่ศาลแรงงานเข้ามามีบทบาทสำคัญ ศาลจะพิจารณาไม่ได้ดูแค่ตัวกระดาษใบลาออกเท่านั้น แต่จะเพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริง ของการลาออกนั้นด้วย ซึ่งอ้างอิงจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่บัญญัติไว้ว่า ในการตีความการแสดงเจตนาให้เพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริง ยิ่งกว่าถ้อยคำสำนวนหรือตัวอักษร หมายความว่าศาลจะมองลึกกว่าคำว่าลาออกที่อยู่บนกระดาษ แต่จะดูว่าลูกจ้างต้องการลาออกจริงหรือไม่ หรือที่จริงแล้วเป็นนายจ้างที่ต้องการให้ลูกจ้างออก ดังนั้นการเขียนใบลาออกไว้ล่วงหน้า แม้จะไม่มีการขู่เข็นหรือหลอกลวง ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการลาออกโดยสมัครใจ หากข้อเท็จจริงชี้ว่าลูกจ้างไม่ได้ตั้งใจลาออกจริงๆ ศาลแรงงานจะตีความว่า นี่คือการเลิกจ้างโดยนายจ้าง ไม่ใช่การลาออกของลูกจ้าง และเมื่อนายจ้างเป็นฝ่ายเลิกจ้าง ก็ต้องจ่ายค่าชดเชย และอาจต้องจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ขอยกตัวอย่างคดีจริงครับ จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสี่แปดสี่ถึงแปดสี่แปดห้าทับสองห้าห้าเก้า ในคดีนี้ลูกจ้างเขียนใบลาออกให้นายจ้าง เมื่อลูกจ้างถูกให้ออกจากงาน จึงไปฟ้องศาลแรงงาน ศาลพิจารณาข้อเท็จจริงแล้วพบว่า ลูกจ้างมีตำแหน่งสูง มีอายุงานยาวนาน มีความมั่นคงในอาชีพ ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะลาออกเอง และในช่วงเวลานั้นก็ไม่มีงานใหม่รองรับ ในทางกลับกันหากถูกเลิกจ้าง ลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยจำนวนมาก ศาลจึงเห็นว่าการเขียนใบลาออกนั้นไม่ได้เกิดจากความสมัครใจของลูกจ้าง แต่เป็นไปตามความประสงค์ของนายจ้าง ที่ไม่ต้องการจ้างลูกจ้างคนนั้นต่อ ดังนั้นศาลจึงตัดสินว่านายจ้างเป็นฝ่ายเลิกจ้าง ไม่ใช่ลูกจ้างลาออก ลูกจ้างจึงมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม นี่แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่า ใบลาออกที่นายจ้างให้ลูกจ้างเขียนไว้เป็นประกัน ใช้บังคับไม่ได้ในคดีแรงงาน สุดท้ายนี้ ถ้าคุณเป็นลูกจ้างอย่าเพิ่งเซ็นอะไร โดยไม่เข้าใจความหมายของมัน และถ้าคุณเป็นนายจ้าง อย่าพยายามสร้างเอกสารเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิด เพราะในศาลสิ่งที่สำคัญไม่ใช่เอกสาร แต่คือความจริงและเจตนาที่อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตาม อี พี ต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ